เหตุสู่ความสำเร็จไม่พ่ายแพ้ถึงความสวัสดี
การไม่คบคนพาลทั้งหลายหนึ่ง การคบแต่ผู้รู้บัณฑิตทั้งหลายหนึ่ง การบูชาบุคคลที่ควรบูชาหนึ่ง สามข้อนี้นำความเจริญรุ่งเรืองอันสูงส่งมาสู่ชีวิต การอยู่ในถิ่นที่มีสิ่งแวดล้อมที่ดีหนึ่ง ความเป็นผู้ทำความดีเตรียมพร้อมไว้แต่ต้นหนึ่ง การตั้งตนไว้โดยชอบธรรมหนึ่ง สามข้อนี้นำความเจริญรุ่งเรืองอันสูงสุดมาสู่ชีวิต ได้ศึกษาหลักธรรมมามากหนึ่ง ประยุกต์ใช้หลักธรรมในการดำเนินชีวิตได้ดีหนึ่ง การฝึกฝนอบรมจิตใจในการกำจัดกิเลสหนึ่ง การพูดแต่วาจาที่ดีหนึ่ง สี่ข้อนี้นำความเจริญรุ่งเรืองอันสูงส่งมาสู่ชีวิต การอุปถัมภ์บำรุงบิดามารดาหนึ่ง การสงเคราะห์ลูกหนึ่ง การสงเคราะห์ภรรยาหนึ่ง ความเป็นผู้ทำงานไม่คั่งค้างหนึ่ง สี่ข้อนี้นำความเจริญรุ่งเรืองอันสูงส่งมาสู่ชีวิต การให้ทานหนึ่ง การประพฤติธรรมหนึ่ง การสงเคราะห์ญาติทั้งหลายหนึ่ง การทำงานไม่มีโทษทุจริตหนึ่ง สี่ข้อนี้นำความเจริญรุ่งเรืองอันสูงส่งมาสู่ชีวิต การงดเว้นจากความชั่วหนึ่ง การละเว้นจากสิ่งเสพติดมึนเมาหนึ่ง ความไม่ประมาทในธรรมทั้งหลายหนึ่ง สามข้อนี้นำความเจริญรุ่งเรืองอันสูงส่งมาสู่ชีวิต การมีสัมมาคารวะหนึ่ง การอ่อนน้อมถ่อมตัวหนึ่ง มีความสันโดษหนึ่ง มีความกตัญญูหนึ่ง การฟังธรรมตามกาลเวลาหนึ่ง ห้าข้อนี้นำความเจริญรุ่งเรืองอันสูงส่งมาสู่ชีวิต มีความอดทนหนึ่ง เป็นผู้ว่าง่ายอ่อนโยนหนึ่ง การได้พบเห็นสมณะคือผู้สงบระงับหนึ่ง การสนทนาธรรมตามเวลาอันควรหนึ่ง สี่ข้อนี้นำความเจริญรุ่งเรืองอันสูงส่งมาสู่ชีวิต ความเพียรเผากิเลสหนึ่ง การประพฤติพรหมจรรย์หนึ่ง การเห็นอริยสัจสี่หนึ่ง การรู้แจ้งเห็นจริงพระนิพพานหนึ่ง สี่ข้อนี้นำความเจริญรุ่งเรืองอันสูงส่งมาสู่ชีวิต จิตไม่หวั่นไหวในโลกธรรมทั้งแปดหนึ่ง จิตไม่เศร้าโศกหนึ่ง จิตไม่มีกิเลสธุลีหนึ่ง จิตเกษมสุขหนึ่ง สี่ข้อนี้นำความเจริญรุ่งเรืองอันสูงส่งมาสู่ชีวิต
คุณศิริพร บุญประเสริฐ ร่มธรรม ร่มใจ